สวัสดีค่ะ สวัสดีนะพี่ๆนะประจำ channel หนูเล็กรถมือ 2 คัดรถสวยคุณภาพเกรดเอทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะกลับมาพบเจอกันกับเซลล์น้องหนูเล็กอีกแล้วค่ะที่นี่นะที่เดิมบริษัทเพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์46 นะคะพี่ๆขาวันนี้หนูเล็กมาอัปเดตสต็อกรถให้ชมกันนะคะ แต่ไม่ได้อัพทั้งหมดร้านนะ มาอัพให้ชมแบบคร่าวๆนะคะสำหรับตัวรถที่น่าเล่นนะคะในช่วงนี้เลย ก่อนชมคลิปกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดตามให้น้องหนูเล็กด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันในการทำคลิปให้ลูกค้าได้ดูนะคะ มาค่ะ มาเริ่มกันนะที่คันแรกเลย เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะสำหรับคันแรกคันนี้นะโอ้โหบอกเลยว่ายิ่งเราเปิดไฟสวยๆนะคะ แสงตกกระทบลงมาเนี่ยยิ่งเห็นตัวรถที่สวยงามเพิ่มขึ้น คันนี้เป็นเจ้าตัว HRV นะคะ 1.8 EL ปี 2021 ค่ะ มากันในเลขไมล์อยู่ที่แสนกลางๆนะคะ ตัว EL นะถือว่าได้ตัวเกือบท็อปไปเลยนะคะ เครื่อง 1,800 cc ค่ะคันนี้ ราคา 579,000 บาทนะคะเรียมสันตัวรถคมชัดมากพี่ๆค่ะ คันนี้นะคะบอกเลยว่าได้ความท็อปไปในเรื่องของตัวกระจกด้านซ้ายมือนะคะ ได้ LaneWatch มาแล้วด้วยนะคะ แล้วก็มือเปิดได้เป็นโครเมียมพร้อมกับกุญแจ keyless ค่ะ ด้านหลังนะคะเขาก็ดีไซน์ออกมาได้ทรงดูกว้างนะคะ มิติตัวรถกว้างมากๆเลย เป็นรถอเนกประสงค์ได้เลย 1 คัน คันนี้ราคา 579,000 นะคะ ผ่อน rate อยู่ที่ประมาณ 9,000 กว่าบาทนะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยค่ะพี่ๆขาสำหรับเจ้า HRV คันนี้สีเทาดำใครหาอยู่ก็เข้ามาจับมาจองได้เลยนะคะ ถัดมาค่ะคันนี้นะคะ เป็นตัว Toyota CHR นะคะ เป็นตัวไฮบริดด้วยนะ เครื่อง 1,800 cc แต่ว่าได้ความไฮบริดไป ประหยัดน้ำมันได้ถึง 25 กิโลลิตรเลยพี่ๆขา แล้ว CHR หนูจะบอกเลยว่าเป็นรถแฮชแบ็กที่ขับดีมากๆนะ ช่วงล่างนุ่มนวลนะคะ ขับแล้วรู้สึกว่ามันเป็นรถที่นั่งแล้วเป็นเก๋งยกสูงที่ไม่รู้สึกว่ามันโยกนะคะ เวลานั่งไปสบายมากๆเลย ประหยัดน้ำมันอีกด้วย คันนี้เป็นตัว 1.8 High นะคะ ตัวท็อปนะ 1.8 High ปี 2018 ค่ะนะคะมากันได้แบบสีขาวมุกเลย ไฟด้านหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ เซ็นเซอร์ด้านหน้ามีมาให้ 4 จุด พร้อมกับเรดาร์ด้านหน้านะคะ ที่ควบคุมในเรื่องของ Adaptive Control มาให้ด้วยค่ะ คันนี้ราคาแค่ 539,000 เท่านั้นพี่ๆ 539,000นะราคาดีมากเลย ผ่อน rate อยู่ที่ประมาณ 9,000 นะคะ ผ่อน rate ที่ประมาณ 9,000 นะ สีขาวนะคะ ขาวมุกสวยๆ แบบนี้เลย อุ้ยขออภัยพี่ๆค่ะ หนูเลยให้ข้อมูลผิดนะ หนูเลยคิดว่าเป็นอีกคันหนึ่ง ถ้าคันนี้เป็นปี 19 ค่ะ อ่ะ ได้ตัวท็อปปี 19 ปีเพิ่มมา 1 ปีนะคะ ปี 19 จดทะเบียนปี 20 ด้วยนะคะ คันนี้ราคา 599,000 599,000 ผ่อน rate อยู่ที่ประมาณ 9,000 กว่าบาทเช่นกันค่ะพี่ๆขาจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลย ได้ตัวท็อปแบบนี้แล้วก็ได้ล้อแม็กนี่ ลายก้านวายแบบนี้ไปเลยนะพี่ๆดิสเบรกจัดมาให้แล้ว 4 ล้อนะคะ เหลี่ยมสันตัวรถคมชัดมาก ไฟท้ายเขาก็เป็นรูปตัว C เอกลักษณ์ของเขานะคะ เซ็นเซอร์ด้านหลังมีมาให้อีกนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวกล้องถอยติดตั้งมาให้จากโรงงานด้วยค่ะ คันนี้นะคะ สวยเลยนะคะ ใครหารุ่นนี้อยู่เข้ามาจับมาจองได้ ถัดมานะคะนี่สีขาวอีกหนึ่งคันค่ะ Honda HR-V นะคะ คันนี้ HR-V ก็มีหลายคันนะตอนนี้เข้ามา ปี 2019 เลขไมล์แค่ 71,000 โลเท่านั้นนะคะ มากันในราคา 569,000 บาทค่ะคันนี้ 569,000 บาทนะคะ เป็นตัว 1.8 EL ด้วยค่ะ 1.8 EL สีขาวสังเกต 2 สีนี้ไหม HRV กับ CHR นะคะ HRV เนี่ยก็จะได้ความ สีขาวมุกไปนะคะ ส่วน HRV CHR สีขาวมุก HRV จะได้เป็นขาว clean clean นะคะ ไฟหน้าเป็นไฟ LED นะคะ พร้อมกับไฟ Daytime Running Light ค่ะ ตัดหมอกจัดมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ กระจังด้านหน้าเป็นโครเมียม ล้อแม็กก็เป็นสี two-tone นะคะ แล้วก็กระจกด้านซ้ายได้เลนส์ watch มาค่ะ ติดฟิล์มติดคิ้วกันสาดให้แล้วเรียบร้อยเลยนะคะสำหรับคันนี้ด้านหลังนะคะ ให้ดูดีไซน์หนูเล็กจะให้ดูรอบคันไม่ได้ดูภายในนะคะ เสารับสัญญาณ shark fin สปอยเลอร์พร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 ค่ะ เซ็นเซอร์ด้านหลังติดตั้งมาให้กล้องถอยจากโรงงานนะคะ 569,000 นะคะ ก็ราคา soft ลงมาจากตัว CHR นิดหนึ่งนะ คันนี้จัดฟรีดาวน์ก็ผ่อน rate ประมาณ 9,000 9,000 กว่าบาทนะคะ 3 คันมานี่นะคะ rate พอๆกันเลยพี่ๆขา rate พอๆกันเราได้เครื่อง1,800เท่ากันด้วยนะ อ่ะ ถัดมาค่ะ ขยับไซส์นิดนึงนะคะ เป็นรถครอบครัวนะคะ คันนี้ได้เป็นตัวตระกูล SUV สำหรับ Honda CRV สีขาวนะคะ ตัวท็อปไปเลยค่ะ คันนี้มีหลังคาสลูปมาให้ด้วยพี่ๆค่ะ 7 ที่นั่งนะคะ คันนี้ปี 2021 นะคะ เลขไมล์เนี่ยเขาจะอยู่ที่ 140,000 โล 2.4 EL ค่ะ นะคะ มากันในราคา 859,000 บาทเท่านั้นนะคะ 859,000 บาทเท่านั้น ป้ายแดงเนี่ยอยู่ที่ประมาณ1.5 ล้านนะ ป้ายแดง1.5 ล้านนะคะ ราคาก็หายไป 50%เลยนะคะ แล้วก็ไฟด้านหน้านะคะก็ตามสไตล์เขานะ ได้เป็นไฟ LED นะคะ พร้อมไฟ Daytime Running Light กระจังด้านหน้าโครเมียมสีดำนะคะ แล้วก็มีโลโก้ตัว H อยู่ด้านหน้า สปอตไลท์ติดตั้งมาให้แล้ว 2 ฝั่งนะคะ ตกแต่งด้วยโครเมียมขอบข้างล่างด้วย กันชนด้านข้างนะคะ กันกระแทกด้านข้างนะคะ หรือด้านหน้าเนี่ยมีมาให้แล้ว แล้วก็ตัวซุ้มล้อได้เป็นสีดำนะคะ นี่หูกระจกสีเดียวกันกับตัวรถมือเปิดได้เป็น keyless นะคะ คันนี้ก็จะได้มิติตัวรถที่ยาวขึ้น เนื่องจากว่าเป็นรถ 7 ที่นั่งค่ะ ครอบครัวไหนที่อยากได้รถที่ขับแล้วรู้สึกว่าสบายสบายนะคะ ช่วงล่างดีนะคะ นิ่มๆนะ CRV ก็เป็นอีกคันหนึ่งอีกรุ่นหนึ่งที่ตอบโจทย์มากๆเลย ดีไซน์ตัวรถค่อนข้างที่จะสวยนะคะ แล้วก็ เสารับสัญญาณ shark fin ตัวสปอยเลอร์นะคะพร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 กระจกไร้ฝ้าติดตั้งแล้ว แล้วก็ไฟเขานะ ก็จะลากตั้งแต่หลังคาลงมาถึงกลางลำเป็นรูปตัว L แบบนี้ค่ะพี่ๆนะคันนี้ได้เป็นตัวขับ 4 ด้วยนะ ตัวขับ 4 ด้วยนะคะ ขีดฝากระโปรงท้ายเขาก็เป็นโครเมียมนะคะ สวยงามเลยแหละ เราได้สีขาวด้วย 859,000 ก็จะผ่อน rate อยู่ที่ประมาณ 15,000 นะคะ 15,000 ขอรายได้ 30,000 เช่าซื้อคนเดียวจบๆนะคะสำหรับเจ้า CRV คันนี้อ่ะถัดมา CRV เช่นกันมา CRV รัวๆเลยนะคะ CRV เช่นกันนะคะคันนี้ 2.4 EL นะคะ มีหลังคาสลูปมาให้นะคะ 2.4 EL สีเทาดำนะคะ รุ่นเดียวกันเลยพี่ๆขาแต่ว่าหนูเล็กขออนุญาตไม่ได้แจ้งราคา คันนี้รถเพิ่งเข้ามาใหม่ หนูเล็กยังไม่ทราบในเรื่องของราคาเท่าไหร่นะคะ ยังไม่มีใบสคบเดี๋ยวหนูเล็กแจ้งราคาอีกทีนึงนะพี่ๆค่ะ ถ้าใครสนใจคันนี้ก็แคปหน้าจอแล้วก็แอดมาที่ 0933892888 ได้เลยนะ เบอร์นี้สอบถามรายละเอียดกันได้เลยค่ะ ได้เป็นสีเทาดำไปนะคะสำหรับตัว CRV คันนี้ ถัดมานะคะ CRV เช่นกัน สีบรอนซ์เงิน บรอนซ์เงินไหม <laughs> บรอนซ์เงินเนาะ 2.4e 7 ที่นั่งค่ะ ปี 21 เลขไมล์ 100,000 ราคา 859,000 บาทนะคะ อุ้ยราคาเดียวกัน ราคาเดียวกันกับตัว EL เมื่อสักครู่เลย เป็นพี่จะเลือกคันไหนดีนะคะ คันนี้ 859,000 บาทตัว E เป็นตัว minor change นะคะ minor change เหมือนกันเลยนะ นี่ทั้ง 3 คันก็ minor change มาเหมือนกันนะคะสำหรับตัวนี้ก็ผ่อน rate อยู่ที่ 15,000 รายได้ 30,000 นะคะ รายได้ 30,000 เช่าซื้อคนเดียวจบ โอ้โห บอกเลยว่ามีหลายสีนะ สีขาว สีเทาดำ สีบรอนซ์เงิน สีดำก็มีนะพี่ๆ สีดำก็มีนะคะนี่ด้านหลัง ด้านหลัง ด้านหลัง ไปดูด้านหลังกันดีกว่า นี่คันนี้ก็สีเทาดำอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจ 2.4 E minor change ค่ะ คันนี้ สีเทาดำนะ คันนี้ก็ 859,000 นะพี่ๆขา 859,000 ตัว E นะคะ หรือนี่คอร์ส Toyota Corolla Cross นะคะ โอ้โห บอกเลยว่าเป็นตัว minor change อีกแล้วนะคะ โฉมด้านหน้าเขา minor change ออกมาได้ดูสวยเหมือนรถ EV มาก ๆ เลย คันนี้ได้เป็นตัว HEV นะคะพี่ๆ ไฟด้านหน้านะเป็นคริสตัลเลย เวลาที่ไฟตกกระทบลงมาโดนกับตัวโคมไฟของเขานะคะ ได้เป็น Full LED พร้อมกับตัว ไฟด้านหน้าก็เป็นลูกแก้วนะคะ หรือเป็นไฟโปรเจคเตอร์นั่นเอง สปอตไลท์ตัดหมอกติดตั้งมาให้แล้วค่ะนะคะ ดีไซน์ออกมาได้ดูสวยแล้วก็ดูทันสมัยมากๆเลยนะคะน่าใช้มากค่ะ คันนี้ได้เป็นตัวแฮชแบ็กหรือ 5 ที่นั่งนะคะ เป็นทรง over cross นะคะ เป็นทรงเขาเรียกว่าอะไร cross over ไม่ใช่ over cross cross over นะคะสำหรับตัวนี้ด้านหลังนะคะก็ดูดิระยิบระยับทั้งคันน่ะนะคะเซ็นเซอร์หลังจัดมาให้นะคะ แล้วก็โลโก้ของเขาตัว HEV ตรงนี้ค่ะ โอ้โหระยิบระยับมากนะคะ ราคาปี 24 นะคะพี่คันนี้ปี 24 ไมล์อยู่ที่ 10,000 โลเท่านั้นค่ะ ไมล์อยู่ที่ 10,000 กว่าโลเท่านั้นนะคะ ราคาอยู่ที่ 999,000 นะจ๊ะคันนี้ต้องให้เขาเพราะว่าเขาใหม่จริงๆ รถใช้งานไม่ถึงปี แล้วก็ไมล์แค่หมื่นโลเท่านั้นนะคะ เรียกได้ว่าเป็นน้องๆป้ายแดงเลยนะ ใหม่กว่า test drive อีกค่ะ test drive นี่ยังใช้หลายมือนะคะ test กันหลายคน คันนี้มันมือเดียว ออกห้างใช้งานมือเดียวและใช้งานแค่แป๊บเดียวเท่านั้นต้องให้ความใหม่เขานะ เขาขาดทุนให้เรามาแสนกว่าแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็ราคานี้นะคะถือว่าเป็นราคาที่ไม่ได้แรงนะ ไม่ได้แรงเลยนะคะ มา หรือครอบครัวนะคะ ครอบครัวที่เป็นตระกูล Fortuner นะคะ ก็มีเยอะนะคะ หรือจะเป็น Mu X นะคะ ก็มีเยอะ นี่ Fortuner ตัวนี้ตัว Legender นะ สีขาวหลังคาดำ Black Top แบบนี้นะคะ หรือจะเป็นนี่ Legender หล่อๆเลย สีดำคมเข้มทั้งคันเลยนะคะ มีเยอะเลยพี่ๆนะคะ Mu X ก็มีนะคะ Mu X ก็มีหลายคันเลย Mu X ก็จะเป็นตัว 3.0 นะคะ 3.0 ขับ 2 3.0 ขับ 4 นะคะ มีให้เลือกเยอะมากๆนะพี่คะ เนี่ยสนใจอยากจะได้มือ 2 สภาพสวยๆ เกรด A ไว้ใช้งานนะคะ ก็ติดต่อเข้ามาหาหนูเล็กได้เลยค่ะ 0933892888 นะคะ ประมาณนี้เลยนะ ถ้าอัปเดตทุกคันในร้านน่าจะไม่ไหวนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวเล็กพามาชมกันใหม่นะคะ หากมีคันไหนที่ถูกใจนะ สามารถแคปหน้าจอแล้วก็แอดมาหาหนูเล็กได้เลย ตามที่แจ้งไว้ 0933892888 นะคะ เบอร์นี้ก็แอดไลน์กันเข้ามาได้ค่ะสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ขอบพระคุณพี่ๆท่านเลยที่เข้ามารับชมจนจบคลิปนะคะ มีรถสวยๆที่อยากให้รีวิวเพิ่มเติมก็แจ้งคอมเมนต์มาได้ค่ะ เดี๋ยวเล็กจะรีวิวให้ชมรายคันเลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณพี่ๆมากแล้วขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ